พี่หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แนนนี่ไม่เจอแป๊บเดียวตัวโตขึ้นเยอะเลยนะลูก
สวัสดีค่ะน้าปิ่มใช่ค่ะหนูสูงขึ้นมาตั้ง2
สวัสดีจ้า
เซนแล้ว
ช่วงเนี้ยพี่คงต้องฝากแนนนี่ไว้ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่งนะพอดีที่บ้านน่ะไม่มีใครอยู่เลยพ่อเขาก็ไปต่างจังหวัดยังไงอ่ะก็ฝากดูแลแนนนี่ด้วยนะ
หนูจะไม่เสียงดังค่ะหนูจะดูการ์ตูนเงียบๆ
ไม่เป็นไรลูกทำตัวมันอยู่ที่บ้านตามสบายไปพี่หญิงเจอกันค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ แนนนี่เล่นไปก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกจะไปคุยเรื่องคณิตศาสตร์นิดนึง ฮัลโหลแกฉันฝากซื้อหวยหน่อยสิเอาเลข49นะ เออเลขตัวตรงเลยเป็นเลขชุดด้วย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
โอ้โห แต่งตัวแบบเนี้ยจะไปเดินตลาดนัดเหรอจ๊ะ แต่ดูเผินๆก็คงเหมือนคนบ้านนอก
บ้านนอกก็จริงนะคะ แต่คนบ้านนอกเขาสอนให้จริงใจค่ะ ไม่ได้สอนให้แย่งผัวชาวบ้านเหมือนคนในเมืองหรอกนะคะ
ว้ายพูดแบบนี้ได้ยังไง
แนนนี่จ๋าดูอะไรอยู่จ้าลูก
หนูดูการ์ตูนค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะ
ระวังผู้ชายเขาทิ้งเอาหรอก เพราะผู้ชายสมัยเนี้ยเขาชอบผู้หญิงทันสมัยไม่ใช่ผู้หญิงบ้านนอกใช่ไหมคะพี่ชูวี่
โกโก้เย็นมาแล้วจ้า หนูแนนนี่
คุณแนนนี่นาต้องเรียกหนูว่าคุณแนนนี่
เออ ครับ คุณแนนนี่
รีบวางก็รีบออกไปสิ
ครับ โอ้โห คุณปิ๋ม ลิปสติกคุณปิ๋มสีสวยมากเลยนะครับ
เนอะลุงสวยมากอะหนูเพิ่งซื้อมาใหม่สวยมากเลยค่ะ
สวยสวย เหมาะมากเลยครับ
จริงค่ะ
สีบ้านนอก
แนนนี่เมื่อกี้หนูพูดถึงใครคะ
น้าปิ่มก็ลองส่องกระจกดูสิคะ
พูดอย่างนี้ผู้ใหญ่ไม่น่ารักเลยนะแนนนี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็มันเรื่องจริงอะ
แนนนี่เธอจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเธอพูดอย่างนี้คือไม่ดีเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เธออย่ามาพูดอย่างนี้นะเรียกแม่มาคุยกับน้องปิ๋มเลย
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวนี้นะแนนนี่ทำตัวไม่น่ารักเลย
เออจริงทำตัวเกินเด็ก7 ขวบไปมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
พูดจาไม่ดี
ใช่
ผมขออนุญาตใส่ใจด้วยคนนะครับ
คณะ
เชิญค่ะ
ผมคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากสิ่งที่หนูแนนนี่รับ จากสื่อนี่แหละครับ
อืม
อืมก็น่าจะจริงเนาะแล้วอย่างเงี้ยพี่หญิงจะรู้บ้างไหมเนี่ย
โอ้ยนางจะไปรู้อะไร วันๆน่ะปล่อยลูกทิ้งอยู่กับละคร เด็กมันแยกไม่ออกแล้วอะไรชีวิตจริงอะไรคือละคร
อืมน่าสงสารจริงๆเลยเออ
อืม
Where is my potato? Where is my potato?
เอ๊ะ
Potato.
เอ๊ะ
Potato.
หาอะไรอยู่
ถุงขนมของแม่น่ะ เห็นไหมอ่ะ
ถุงสีขาวกับเขียวปะ
ใช่
เอ้ยพี่เห็นนันนี่ถือเข้าไป
อันนั้น นี่
แม่ แม่มันอยู่แล้วดูสติไปด้วยกันค่ะ
แนนนี่ไปเอาถุงขนมมาจากไหนเหรอคะ รู้ไหมก่อนที่จะหยิบของคนอื่นไปต้องขออนุญาตก่อนนะ
ก็เห็นไม่เห็นมีชื่อใครเขียนติดไว้นี่ อ่ะคืน
เดี๋ยวซื้อให้อีก10 ซองเลยโอ้ไปไปไปซื้อมาซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ไม่เป็นไรนะแม่
ตบอีก ตบอีก ขยับเข้าไป นั่นแหละ ถูกต้อง
แนนนี่
อะไร สวัสดีค่ะท่านรอง ขอโทษค่ะ อินไปหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่ไปไหนคะ
นี่รายงานสรุปการประชุมของเมื่อวานค่ะท่าน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนคุณหญิง ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ
ค่ะท่านรอง
หลายวันก่อนตอนกลางวันคุณไปไหน เห็นคุณปล่อยนนนี่ไว้ที่โต๊ะคนเดียว
อ๋อช่วงเนี้ยหญิงมีธุระข้างนอกค่ะก็เลยต้องฝากนนนี่ไว้กับเพื่อนๆพี่ๆที่นี่อะค่ะ
แม่น่าจะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนค่ะ หนูได้ยินแม่พูดว่า ฉันเห็นผัวเธอพาเมียน้อยไปเดินห้าง แล้วแม่ก็คุยโทรศัพท์ต่อที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เมื่อวานคุณไปไหน
เมื่อวานหญิงลงไปซื้อโกโก้นะคะใต้ตึก
แม่ลงไปตีเลขกับคนขายหวยข้างล่างตึกค่ะ
วันนี้เมื่อเช้าผมก็ไม่เห็นคุณคุณไม่อยู่
วันนี้หญิงต้องขอโทษจริงๆนะคะท่านรองคือที่บ้านโทรมาบอกว่าคุณพ่อต้องไปโรงพยาบาลค่ะ หญิงก็เลยต้องขับรถไปให้คุณพ่อแล้วก็เสร็จแล้วหญิงก็กลับมาเลยค่ะ
แม่มีนัดกับเพื่อน
ไปช้อปปิ้ง
Mid-year sale
ที่ห้าง
ค่ะ
โอ๊ย
Mid-year sale
จะเป็นลม โอ๊ยไม่ไหวเลย
บอย
ฮะ
พี่หญิงโดนอะไรอ่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยายหนูแนนนี่แน่ๆเลย
ทำไมแก
ทำเอาหลอนซ่าไปทั้งชั้นเลยตอนเนี้ย พี่ปิ๋ม วันนี้นางลาไปพบจิตแพทย์นะเธอ
ไม่
พี่จอย ไมเกรนรับประทานไปเลยจ้า
ไม่
นู่นโต๊ะฝั่งนู้นเธอเห็นปะ นั่งหลอนเลย กลัวยายหนูแนนนี่มาแย่งถุงขนม
แกว่าท่านรองจะทำไงกับพี่หญิง
คิดว่าน่าจะไล่ออกเลยจ้า
ว้าย
แย่เลย
แรงมาก
เราทำงาน
คุณรู้ไหมว่าคุณไม่ควรปล่อยให้สื่อ มาเป็นตัวช่วยในการเลี้ยงลูกคุณ เพราะเด็กในวัยนี้มันเป็นช่วงที่กำลังพัฒนา ทั้งด้านสติปัญญาอารมณ์และพฤติกรรม เด็กจะรู้จักสิ่งรอบตัวได้รวดเร็วมาก โดยเฉพาะสื่อ ผมอยากให้คุณกลับไปทบทวนตัวเองใหม่นะครับคุณหญิง เชิญ
แม่
แนนนี่ แม่ขอโทษนะลูก
ทำไม่เยอะ อร่อยไหม
ทุกคนแนนนี่บอกฉันว่าอยากเจอพวกเธอ
หนูอยากขอโทษทุกคนค่ะ ที่หลายวันมานี้หนูทำตัวดื้อไม่น่ารักหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกค่ะและหนูก็มีขนมเล็กๆน้อยๆให้พี่แมนด้วยค่ะ พอดีว่าตอนนั่งรถกับแม่ รถติดหลายไฟแดงแล้วหนูก็หิวใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นค่ะ
เออเออไม่เป็นไรจ้ะเออหายไก่หายไปนิดเดียวเองเนาะ
เกี่ยวก้อยกันดีไหมคะ
ค่ะ
อ้าวแนนนี่ ไม่ดูการ์ตูนแล้วเหรอลูก
หนูไม่อยากดูคนเดียวแล้วค่ะ
งั้นแม่จะดูเป็นเพื่อนนะ หนูอยากดูการ์ตูนอะไรล่ะลูก ลองดูสิ เรามาดูด้วยกันไหม ดูคนนี้ไง เสื้อสีแดงนี่ นี่มีบับเบิ้ลด้วย
มีสระว่ายน้ำด้วยหนูอยากเล่น
ใช่
สำนักงานกสทช.ให้ความสำคัญในการกำกับดูแลเนื้อหารายการโทรทัศน์ เพื่อคุ้มครองเด็ก จากเนื้อหารายการที่ไม่เหมาะสม ทั้งด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ การใช้ภาษา และส่งเสริมให้ได้รับข้อมูล ความรู้และความบันเทิง ที่สร้างสรรค์ให้เหมาะสมกับช่วงวัย โดยได้กำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตต้องจัดทำผังรายการ ให้สอดคล้องกับระดับความเหมาะสมของรายการโทรทัศน์ เพื่อให้เด็กสามารถใช้สื่อได้อย่างปลอดภัย รู้จักคิดวิเคราะห์ และไม่ตกเป็นเหยื่อจากข้อมูลที่บิดเบือน หรือเนื้อหารายการที่ไม่เหมาะสมด้วยครับ